เมื่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ตกงานจนไม่มีอันจะกินหันมาทำธุรกิจขายอาหารออนไลน์เพื่อจุนเจือครอบครัวแต่สุดท้ายผลลัพธ์ก็ล้มเหลวไม่เป็นท่าเพราะรสชาติมันห่วยแตกเกินทนก่อนค้นพบสูตรลับบนอินเทอร์เน็ตที่ทำให้รสชาติอาหารเป็นที่ถูกปากผู้คนจนไม่อาจต้านทานได้วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเรื่องหนึ่งในซีรีส์สุดสยองของ rabid เป็นหนังปี 2020 เตรียมใจไว้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาในยุคที่เกิดการระบาดครั้งใหญ่ของโควิด -19 สาวที่มีชื่อว่ามันลาวรีคุณแม่ลูกหนึ่งที่ต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวเนื่องจากสามีของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุร้ายแรงทำให้ลาวรีต้องรับหน้าที่เลี้ยงดูนิโกซึ่งเป็นลูกชายตามลำพังแต่เคราะห์ร้ายที่ต้องตกงานในช่วงที่เกิดการระบาดของไวรัสพอดีทำให้คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวต้องกัดฟันทำทุกทางเพื่อเลี้ยงปากท้องของครอบครัวตัวเองแต่ไม่ว่าจะส่งเมลสมัครงานไปกี่บริษัทก็ไม่มีตอบรับกลับมาเลยลาวรี่จึงต้องหาทางทำอะไรสักอย่างก่อนที่เงินก้อนสุดท้ายจะหมดลงเธอจึงตัดสินใจที่จะเปิดธุรกิจขายอาหารออนไลน์เพราะมันสามารถทำที่บ้านได้แถมยังใช้ทุนเริ่มต้นไม่เยอะแต่เพราะเธอไม่มีฝีมือทางด้านนี้เลยจึงจำเป็นต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองจากอินเทอร์เน็ตทั้งสอหารูปแบบของการแปรรูปสำรวจตลาดคู่แข่งเพื่อนำมาปรับใช้และทดลองทำให้ลูกกินทุกวันแต่ไม่ว่ายังไงมันก็ไม่ถูกปากลูกชายเธอเลยชี้ให้เห็นว่าลาวรีอาจไม่มีฝีมือทางด้านนี้จริงๆคืนหนึ่งควีนเพื่อนของเธอส่งข้อความมาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงทั้งคู่ปรึกษากันเรื่องงานและแลกเปลี่ยนความเห็นลาวรี่บอกว่าเธอจะขายอาหารออนไลน์ให้มีรายได้มาจุนเจือนิดหน่อยก็ยังดีควีนเห็นด้วยกับความคิดนี้และเสนอตัวที่จะลองชิมดูให้ เช้าวันรุ่งขึ้นลาวรี่ทดลองทำอาหารให้ลูกกินเหมือนเคยแต่นิโกแทบไม่อยากกลืนลงคอเพราะรสชาติมันห่วยแตกสิ้นดีแต่แม่กลับปลอบใจตัวเองว่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเพียงแค่ต้องปรับเครื่องปรุงให้เข้าที่เข้าทางอีกนิดส่วนแม่ที่ได้รับอาหารของเธอก็โทรมาท้วงติงให้หยุดทำเดี๋ยวนี้และขอให้ทำสิ่งที่ถนัดจะดีกว่าก่อนเสนอให้เธอขายบ้านสามีทิ้งไปเพื่อนำเงินที่ได้มาเป็นทุนเลี้ยงชีพลาวรี่แย้งว่าใครจะมาซื้อบ้านในช่วงที่ไวรัสระบาดและตอนนี้เธอก็แค่หาอะไรทำฆ่าเวลาระหว่างรองานประจำสุดท้ายเสียงห้ามเหล่านั้นก็ไม่มีผลสำหรับเธอเพราะลาวรี่ที่เชื่อมั่นในตัวเองได้รังสรรค์เมนูที่หลากหลายขึ้นมาหนึ่งในนั้นก็คือแกงการีกาเรหรือแกงกะหรี่ซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของฟิลิปปินส์จุดเด่นคือนำหางวัวมาต้มในน้ำซอสถั่วลิสงพร้อมกับผักหลายชนิดพอทำเสร็จเธอก็ถ่ายภาพให้ดูน่ากินที่สุดโดยมีลูกชายเป็นลูกมืออยู่ข้างก่อนจะโพสต์เฟซบุ๊กเพื่อเปิดรับออเดอร์พร้อมโปรส่งฟรีสำหรับลูกค้า100 คนแรกโดยหวังว่ายอดสั่งจะปังเปรียงปรางแต่แล้ว3 ชั่วโมงผ่านไปดันอ้างว้างเหมือนป่าช้าเพราะไม่มีใครกดไลค์หรือแสดงความคิดเห็นเลยสักคนหญิงสาวผิดหวังอย่างมากจึงแสดงความคิดเห็นและกดไลค์ซ้ำไปซ้ำมาเพื่อดันโพสต์ตัวเองให้ไปขึ้นหน้าฟีดคนอื่นจนสุดท้ายก็ถูกเตือนจากผู้ดูแลกลุ่มว่าจะทำผิดกฎในข้อหาสแปมซึ่งหากทำผิดอีก2 ครั้งบัญชีของเธอจะถูกแบนถาวร ตกเย็นลารี่ค้นหาสูตรลับบนอินเทอร์เน็ตเพื่อปรับปรุงอาหารตัวเองให้ดีขึ้นจะไม่เจอกับอินฟูคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเอมี่เธอมีผู้ติดตามกว่า 20,000 คนและกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงบนโลกออนไลน์ลารี่อิจฉาคอมเมนต์ที่ชื่นชมของเหล่าแฟนคลับก่อนสะดุดตาให้กับคำถามหนึ่งที่แฟนคลับถามเอมี่ว่าใช้สูตรอะไรถึงทำอาหารได้อร่อยขนาดนี้เธอจะกลับบอกก็มันเป็นความลับสุดยอดเธอจึง search หาข้อมูลเกี่ยวกับสูตรลับจนไปเจอเว็บไซต์ต่างประเทศที่เป็นภาษารัสเซียเนื้อหาในนั้นบอกสูตรทำน้ำมันออร์แกนิกสำหรับใช้เป็นเครื่องปรุงรสที่เข้ากันกับทุกเมนูเธอจึงทดลองทำตามโดยใช้ขาหมูและเครื่องเทศต่างๆแต่สูตรนี้มีคำเตือนที่ชัดเจนว่าใช้1ช้อนโต๊ะต่อวัตถุดิบ1กิโลกรัมเท่านั้นเพราะการใช้เกินขนาดจะส่งผลร้ายอย่างมากซึ่งหญิงสาวก็พยายามจำไม่ขึ้นใจ ในตอนเช้าลาวรี่ทำแกงกะหรี่อีกครั้งและใส่น้ำมันปรุงรสปิดท้ายลงไปสิ่งที่ต่างไปจากเดิมคือมันมีกลิ่นหอมอย่างมากและนิโกที่เกลียดฝีมือแม่เข้าใส่กลับเติมข้าวไม่อั้นและชมว่ามันอร่อยมากเลยแถมยังเลียจานจนสะอาดและไม่ทิ้งคราบสกปรกไว้เลยทำเอาแม่ภูมิใจที่เห็นลูกมีความสุขกับสิ่งที่เธอทำต่อมาเธอตระเวนแจกอาหารในเพื่อนบ้านชิมหนึ่งในนั้นก็คือแซมที่เพิ่งกินฝีมือเธอไปหมาดๆก็จำรสชาติแสนทุเรศได้ดีจึงอ้างไปว่าตัวเองเลิกกินเนื้อสัตว์ไปแล้วแต่สุดท้ายเพื่อนอีกคนก็ตัดสินใจรับมันไปและบอกว่าต่อให้รสชาติเป็นยังไงแค่ขอเป็นของฟรีและอิ่มท้องก็พอ หลังแจกอาหารในเพื่อนบ้านเสร็จแล้วลาวรี่ก็ยังคงหงุดหงิดเหมือนเดิมเนื่องจากเธอไม่ได้รับคำสั่งซื้อแม้แต่ออเดอร์เดียวสุดท้ายก็ต้องใช้โปร1แถม1เพื่อดึงดูดความสนใจก่อนจะเผลอกดไลค์และคอมเมนต์รัวๆเพื่อดันโพสต์ซึ่งก็ทำให้เธอถูกแบนอีกตามเคย ต่อมาขณะทานมื้อเย็นนายโกะที่กินไม่อิ่มได้ขอแกงกะหรี่เพิ่มอีกถ้วยด้วยความเครียดจากการที่เงินออมเหลือน้อยลงและยังไม่มีงานที่ไหนตอบรับเธอเลยลาวรี่จึงเผลอตะโกนใส่ลูกชายจนอีกฝ่ายร้องไห้และเมื่อนึกได้ว่าลูกชายแค่หิวเท่านั้นเธอก็ขอโทษและบอกกับแม่ขอเวลาอีกนิดก่อนจะสวมกอดลูกชายเพื่อปลอบประโลมและขณะเตรียมตัวเข้านอนลาวรี่ตรวจสอบอีเมลสมัครงานอีกครั้งซึ่งคำตอบที่ได้รับคือมันเต็มทุกตำแหน่งชี้เห็นว่าเธอยังคงหางานทำไม่ได้ในขณะที่เงินใกล้จะหมดลงทุกที และข่าวดีก็ปรากฏในเช้าของอีกวันเมื่อแซมเพื่อนบ้านของราวรี่ติดใจในรสชาติแกงกะหรี่และกลับมาสั่งซ้ำอีกครั้งและไม่เพียงแค่แซมเท่านั้นที่ให้ความสนใจเพราะเธอยังได้รับคำสั่งซื้อจำนวนมากจากครอบครัวและคนรอบข้างทำให้ชีวิตของหญิงสาวเปลี่ยนไปอย่างมากจากที่เรื่อยเปื่อยไปวันๆกลายเป็นงานรัดตัวเพราะออเดอร์เข้ารัวๆจนไม่มีเวลาได้พักหายใจเป็นผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิม วันแล้ววันเล่าผ่านไป ยอดขายของเธอก็ดีขึ้นเรื่อยๆจนนิโกต้องสละเวลามาช่วยแม่ด้วยอีกแรงลาวรี่กลายเป็นหญิงเนื้อหอมที่นิตยสารต้องการตัวมากที่สุดและได้รับเชิญไปสัมภาษณ์ลงฟอรัมเพื่อแบ่งปันสูตรอาหารและประสบการณ์ทางธุรกิจจนสุดท้ายเธอก็กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ผู้ทรงอิทธิพลเบอร์ต้นๆของวงการอาหารจะมีเงินหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายแต่การทำงานคนเดียวเป็นหลักโดยไม่มีลูกจ้างก็ทำให้ลาวรี่เหนื่อยล้าจนพักผ่อนไม่เพียงพอกระทั่งวันหนึ่งเธอเผลอเทน้ำมันปรุงรสยังไม่ทันระวังจนทำให้ส่วนผสมคลาดเคลื่อนไปจากเดิมและหลังนิโกกินอาหารที่มีน้ำมันปรุงรสในปริมาณที่มากเกินไปเขาก็กลายเป็นเด็กที่มีความรุนแรงพูดจาตะคอกใส่แม่เพียงเพราะเธอเตรียมอาหารช้าเกินไปแม่เลยยกหม้อร้อนๆมาวางให้ตรงหน้าพร้อมพูดประชดว่ากินให้หมดเลยโดยคิดว่านิโกไม่กล้าทำก่อนจะคายทิ้งและบอกก็มันไม่เหมือนสูตรเดิมที่แม่ทำวันนั้นลาวรี่ทั้งตกใจและหัวเสียในเวลาเดียวกันก่อนจะบีบซอสปรุงรสลงไปอีกและครั้งนี้เด็กชายก็ชอบใจและสวาปามจนหมดหม้อ สุดท้ายก็เป็นแผลผู้พองเต็มปากลำบากแม่ต้องทายาให้ในขณะที่นิโกต้องทุกข์ทรมานให้กับแผลแสบร้อนซ้ำร้ายอาการก็แย่ลงทุกวันหญิงสาวที่เห็นท่าไม่ดีจึงลองไป search ดูข้อห้ามของสูตรลับอีกครั้งแต่กลับไม่พบเบาะแสใดๆเป็นผลให้อาการของนิโกรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนถึงจุดที่ทำตัวเหมือนหมากินเยอะกว่าเดิมและคลานต่ำอยู่บนพื้นจนกระทั่งคืนหนึ่งลาวรี่ที่เหน็ดเหนื่อยจากการทำงานก็ได้พลอยหลับไปด้วยความอ่อนเพลียโดยที่มือของเธอมีซอสแกงกะหรี่เปื้อนอยู่ไนโกะที่เห็นจึงกัดมือของแม่เข้าเต็มๆทำให้เธอสะดุ้งตื่นขึ้นและวิ่งหนีจากลูกชายที่เริ่มจะคลุ้มคลั่งก่อนโยนขวดซอสปรุงรสให้นิโกอีกฝ่ายที่ได้รับกระดกรวดเดียวจนหมดขวดขณะเดียวกันแซมก็มากดออดเรียกพอดีเพื่อทวงถามถึงออเดอร์ที่ตนสั่งไว้เพราะเขาอดใจรอต่อไปไม่ไหวอีกแล้วและเมื่อหญิงสาวบอกว่าตนยังทำไม่เสร็จเขาก็บุกเข้าบ้านและกินแกงกะหรี่ในหม้อทันทีทั้งนายโกและแซมแย่งกันกินอย่างบ้าคลั่งราวกับว่ามันคือสิ่งเสพติดลาวรี่หยิบมีดขึ้นมาขู่และไล่ชายหนุ่มออกไปแต่อีกฝ่ายกลับพุ่งเข้าใส่และพยายามทำร้ายเธอก่อนจะถูกลาวรี่เอามีดปักตาจนลงไปดีดดิ้นอยู่บนพื้นและขาดใจตายอย่างน่าเวทนาสิ่งที่ไม่คาดคิดคือนิโกได้หันมากินร่างของแซมอย่างอร็ดอร่อยแม่จึงหลอกล่อลูกชายด้วยน้ำมันปรุงรสเพื่อหยุดไม่ให้เขากินร่างของแซมแต่แทนที่เรื่องมันจะจบแค่นั้นผู้คนที่คลั่งไคล้แกงกะหรี่ของลาวรี่ก็ได้กรูกันเข้ามาที่บ้านของเธออย่างดุร้ายและหิวโหยพังประตูเข้ามาในบ้านก่อนจะกัดกินเธอทั้งเป็นและนิโกก็ไม่พลาดที่จะเข้ามาร่วมวงด้วยขณะหญิงสาวกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดอีเมลที่หน้าจอคอมก็เด้งขึ้นมาข่าวดีคือบริษัทแห่งหนึ่งได้รับเธอเข้าทำงานแล้วแต่ข่าวร้ายคือลาวรี่ไม่มีโอกาสได้ทำมันแล้วนางก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าไม่มีทางลัดใดที่นำพาไปสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนและความสำเร็จที่ได้มาง่ายๆก็มักจะจบลงอย่างรวดเร็วเช่นกันนั่นก็เป็นเพราะว่าหากเราต้องการประสบความสำเร็จในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็จำเป็นต้องเสียสละบางอย่างในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาที่ต้องใช้ไปกับการค้นคว้าข้อมูลศึกษาวิธีการทำที่ถูกต้องคลั่งไคล้และหมกมุ่นอยู่กับมันและวินัยก็คือหนึ่งในสิ่งสำคัญที่นำพาผู้คนไปสู่ความสำเร็จอาจกล่าวได้ว่าเราแทบจะต้องขายวิญญาณให้กับสิ่งที่เรารักเพื่อทำให้สิ่งสิ่งนั้นบรรลุผลอย่างแท้จริงแต่สิ่งที่จะขาดเหลือไปไม่ได้ก็คือความซื่อสัตย์ที่จำเป็นต้องมีกับตัวเองและผู้อื่นเห็นได้ชัดจากบทเรียนของลาวรีที่ระวังเอาแต่ยอดขายเป็นที่ตั้งโดยไม่ได้ศึกษาข้อมูลให้ถ่องแท้ว่าสิ่งที่ผู้บริโภคจะได้รับมันคุ้มค่าจริงๆแล้วหรือไม่มิฉะนั้นมันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองในไม่ช้าก็เร็ว ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 5.4 คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ